ครับ สวัสดีครับ ผมออมธีระรัชตาธิบดีนะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท Home And Decor ประเทศไทยจำกัดครับ กล่องนมเป็นหนึ่งใน waste ไม่กี่ชนิดนะครับ ที่ซาเล้ง ไม่เอา พอถ้าซาเล้งไม่เอา นั่นคือหมายถึงว่าอะไรถูกไปทิ้งขว้างไว้ตามที่ต่างๆ ตามบ่อขยะใช่ไหมฮะทับถมในดินเป็นกองเนินภูเขาสูงๆ ที่มันอยู่หลายชั่วคนอย่างเงี้ยหรอ ผมก็เลยคิดว่ามันต้องหาทางแก้ หนึ่งในแอปพลิเคชันที่โดดเด่นมากๆของเขาก็คือเรื่องของการเป็นฉนวนกันเสียง ผมก็เลยมีไอเดียหนึ่งว่าทำยังไงให้มันเป็นเกี่ยวกับเครื่องเสียงอะ Google นำพาผมให้ไปพบกับ partner สิ่งที่ Gadhouse ทำคือเขาทำเครื่องเล่นแผ่นเสียงใช่ไหมฮะมันก็คือ nature ของ Home and Decor เลยที่เรามองเห็นความดั้งเดิมผนวกเข้ากับความทันสมัย Gadhouse เขามีโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Reverb เขาต้องการที่จะผลักเรื่องความ sustain ในสายอาชีพของเขา มันก็เลยทำให้เกิดความร่วมมือระหว่าง Home Decor กับทาง Gadhouse ภายใต้โปรเจกต์ Reverb ตัวนี้ขึ้นมาครับ ก่อนที่จะเป็นมาทิส Reimagine เนี่ยทุกท่านเห็นที่มือผมเนี่ยก็คือเป็นกล่องเครื่องดื่มถูกไหมพอเราดื่มเสร็จเนี่ยคัดแยกเอาไว้ใช่ไหมแล้วก็ต้องเอาไปตากแห้งโรงงานก็จะบดให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็บีบอัด ซึ่งเครื่องเล่นแผ่นเสียงมาทิส Reimagine เนี่ย น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 37 กิโลกรัม ก็เท่ากับว่ากล่องนมทั้งหมด 370 กล่องเนี่ยอยู่ในตัวเครื่องเล่นแผ่นเสียงอันนี้ครับ Home Decor กับ Reverb เนี่ยมาจับรวมกันเป็นหนึ่งเดียวกันได้ ก็เพราะว่าการที่ว่าเราเป็น expert ในแต่ละด้านสาขาเนี่ยเรามาจอยกันเรามีตรงกลาง knowledge sharing การแชร์ know how มันคือเรื่องที่เป็นเรื่องใหม่ อนาคตเนี่ยใครจะไปรู้ครับว่าพอเราเริ่มต้นจากเครื่องเล่นแผ่นเสียง อนาคตอาจจะเป็นเครื่องดนตรีทั้งหมดที่มาจากการหมุนเวียน ซึ่งอันนี้เป็นปลายทางที่เราอยากเห็นตรงกัน